วัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สิบหก สิบเจ็ด นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าบางคนยังสงสัย ในพระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สิบหก สิบเจ็ด นี้เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วสาวกของพระองค์แม้ว่าอยู่ใกล้ชิดพระองค์ก็ยังบางคนสงสัยครับในพระคัมภีร์ฉบับ สองพันสิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ว่าแต่สาวก สิบเอ็ด คนก็ไปยังกาลิลีถึงภูเขาที่พระเยซูทรงกำหนดไว้และเมื่อเห็นพระองค์เขาทั้งหลายก็กราบนมัสการแต่บางคนยังสงสัยอยู่พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้และตรัสกับเขาว่า ในพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าพระเยซูคริสต์เจ้าให้สาวก สิบเอ็ด คนไปที่ไหนครับไปที่กาลิลี ทำไมพระองค์ไม่ได้นัดเจอเขาที่ในเยรูซาเล็มเพราะสาวกบางคนยังมีความกลัวแต่ในพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงว่าเมื่อเห็นพระองค์เขาทั้งหลายก็กราบลงนมัสการพระองค์แต่บางคนยังสงสัยอยู่ นักศาสนศาสตร์ตีความหมายว่าตอนนี้มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่สาวก สิบเอ็ด คนเท่านั้นแต่ยังมีสาวกคนอื่นๆด้วยซึ่งถูกกล่าวในพระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่หกได้พูดถึงเรื่องของการที่ มีคนมาสมทบมาหาพระเยซูคริสต์เจ้าในประมาณห้าร้อยคนนะฮะและพระเยซูคริสต์เจ้าปรากฏกับเขาถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่หนึ่งมันจะเป็นภาพแบบเดียวกันก็คือตอนที่พระองค์ทรงเทศนากับสาวกสิบสองคนจริงๆตอนนั้นมีคนมามีประมาณ ห้าพัน คนแต่พระคัมภีร์เน้นเกี่ยวกับเรื่องของ สิบสอง คนเท่านั้นแต่กันเองตอนนี้ได้พูดถึงสาวก สิบเอ็ด คนนั้นจริงๆแล้วก็ยังมีสาวกคนอื่นๆอีกประมาณห้าร้อยคนในพระคัมภีร์ตรงนี้เราได้ข้อคิดอะไรเกี่ยวกับการสงสัยครับอันที่หนึ่งครับความสงสัยเป็นเรื่องปกติของกลุ่มผู้เชื่อ สาวกเองเคยเห็นฤทธิ์อำนาจของพระเยซูคริสต์ได้ฟังคำสอนของพระองค์และบางคนได้สัมผัสแล้วว่าพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายไม่ใช่คนเดียวหลายคนด้วยกันสัมผัสแต่ก็ยังมีบางคนในกลุ่มผู้เชื่อที่ยังมีความสงสัยดังนั้นเองกว่าสาวกจะมาถึงจุดนี้นั้นพวกเขาก็ยังมีความสงสัยหลายเรื่องด้วยกัน ขอดูน้ำใจเราว่าความสงสัยไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เราต้องจัดการความสงสัยนั้นด้วยพระวจนะของพระเจ้าด้วยพระสัญญาของพระเจ้าอันที่สองครับความสงสัยอาจจะเกิดขึ้นในขณะนมัสการข้อสิบเจ็ดบอกว่าเมื่อเขาเห็นพระองค์เขาทั้งหลายจึงกราบนมัสการแต่บางคนยังสงสัยอยู่ดังนั้นเองการนมัสการทำไมหลายคนนมัสการพระเจ้าแต่ยังสงสัยได้เพราะว่าการนมัสการของเขานั้นเป็นเพียงการนมัสการที่ออกมาจากภายนอกและไม่ได้เข้าใจถึงพระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้เราเองนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงการนมัสการนั้นต้องไม่มีความสงสัยอยู่ภายในแต่ทำไมหลายคนจึงมีความสงสัยเพราะการนมัสการของเขานั้นเป็นเพียงการนมัสการที่ออกมาจากภายนอกเท่านั้นเองนะครับอันที่สามพระเยซูทรงประสงค์ให้เกิดความเชื่อมั่นไม่สงสัยนะครับทำไมพระองค์ให้พวกเขาออกมาจากเยรูซาเล็มมาอยู่กาลิลีเพราะแน่นอนว่าสาวกมีความกลัวและพระองค์ต้องการให้เขาวางใจพระองค์ แน่นอนครับว่าจริงๆพระองค์ปรากฏกับพวกเขาหลายครั้งด้วยกันนะครับและในตอนนี้พระเยซูคริสต์เจ้าจึงเสด็จเข้ามาใกล้เขาและตรัสกับเขาถามว่าทำไมพระองค์จึงเสด็จเข้ามาใกล้ แน่นอนการที่เสด็จพระเข้าไปใกล้นั้นเพราะว่าบางคนยังสงสัยอยู่พระองค์จึงไปใกล้เขาและเริ่มตรัสบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญเป็นมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์เจ้ากับสาวกเหล่านั้นดังนั้นเองเมื่อเราเองมีความสงสัย โอเคเราเข้าใจอันที่หนึ่งครับความสงสัยเป็นปกติของผู้เชื่ออันที่สองความสงสัยอาจจะเกิดขึ้นในการนมัสการก็ได้เพราะว่าเรานมัสการเพียงภายนอกอันที่สามพระเยซูคริสต์เจ้าประสงค์ให้เราเชื่อมั่นไม่มีความสงสัยและเมื่อเราสงสัยขอให้เราฟังพระสุรเสียงของพระองค์และพระสุรเสียงของพระองค์จะทำให้เราหายจากความสงสัยเหล่านั้นขอพระเจ้าอวยพรครับ